น่าจะเจอกันมาตั้งนาน ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร
อ่า
ก่อนที่
ให้
น่าจะเจอกันมาตั้งนาน
เธอจะเป็นเขา แต่มันมีปาฏิหาริย์ที่เธอนั้นเดินเวลากันเพลงอะไรอะ
เดินนานนานกลับไปพี่ลองแล้วปันปันต้องตอบ
หายไป
ปาฏิหาริย์เย้
ใครร้องอะ
ศิลปิน
เจ็บจนสิคนเดียวลำพังหากหลงทางจะทำไง
เจ็บจนสิบ โอ้
มีตัวคนเดียวฝันอะไรก็หนักใจ เวลามันเซ็งอยากระบายจะทำไง
อ๋อ จะทำไงคิดนานๆหน่อยก็แล้วกัน หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน
กวนก็จะชวนเธอมารักกัน
ถูกใจกันมาตั้งนานรู้ไหมเพลงอะไรอะช่วยหน่อย
ปันปันลุย ชวนเธอมารักกัน
รบกวนมาละกัน
เรามีบริการแบบโอนเงินแล้วบอกคำตอบไหม
ก็เพราะตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมา
ก็บูมแมลงไงเนี่ย
บูมแรง
บูมแมลงเบิร์ดธงชัย
พี่เบิร์ดธงชัย
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่เอานะ
เกรงใจ
และเกรงใจไม่ดีและเกรงใจ
ก็แฟนเธอมีตั้งเยอะ มาพูดว่าเหงากับฉันทำไม อย่างเธอน่ะเรียกว่าเหงา
รู้แล้วเหรอ
แล้วนี่อย่างฉันเรียกว่าอะไร
เหงาปากเคโอติกค่ะ
อ๋อเพลงตัวเอ ง
กับแฟนที่มีต้องเยอะมาพูดกับเงาว่าฉันทำไมอย่างเธอน่ะเรียกว่าเงาเลยอย่างนี้ฉันเรียกว่าอะไรนี่
เราไม่ได้ค่ะ
อ้าวทีเพลงเก้าหลุเธอรู้จักวงเคโอติกเธอไม่รู้จักปันปัน
เต้นได้นะ